อย่าให้ฉันถูกจำว่าเป็นแค่คนฆ่าเด็ก ขอให้คนรู้ว่าเสียงของฉันคือเสียงของความเสียใจ ข้าเคยมีชื่อว่ากิ่งแก้ว ลอสูงเนิน แต่วันนี้ข้ามีแต่เสียงและความทรงจำที่ไร้ร่าง ข้าเกิดเมื่อปี สองสี่เก้าสาม ในครอบครัวยากจนที่อีสาน จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีวันไหนที่ข้าอิ่มท้องทั้งวัน บางวันต้องกินข้าวคลุกน้ำปลา บางคืนต้องหลบฝนในกระต๊อบหลังเล็ก โตขึ้นข้ามากรุงเทพ หาเช้ากินค่ำ เป็นลูกจ้าง เป็นแม่บ้าน อยู่กับเจ้านายหลายบ้าน จนมาได้งานดูแลเด็กในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ราชเทวี เด็กคนนั้น เด็กที่ข้าไม่ควรไปยุ่งด้วยเลย เขาไร้เดียงสา ขี้เล่น ข้าเองก็รักเขาเหมือนหลาน แต่ความจนมันบีบหัวใจ มันบีบจนข้าคิดสั้น มีคนมากระซิบว่าแค่ลักพาตัวเด็กไปเรียกค่าไถ่ แล้วก็ปล่อยกลับ ไม่ต้องทำร้ายก็ได้ เงินสองแสนบาทจะช่วยให้ข้าได้มีชีวิตใหม่ แต่เมื่อเด็กเริ่มร้องไห้ ข้ากลัวคนแถวนั้นจะรู้ ข้าจึงใช้ผ้าห่มปิดปากเขาไว้ ข้าไม่คิดว่ามันจะพรากชีวิตเขาไปจริงๆ เสียงของเขาขาดหาย เด็กตัวเล็กๆนั้นนิ่งไปในอ้อมแขนข้า ข้าได้แต่ยืนนิ่ง กอดร่างที่ไร้ลมหายใจด้วยน้ำตาและความตื่นตระหนก ข้าไม่ได้หนี ข้าไม่ได้ซ่อน ในคืนที่ตำรวจมาถึง ข้าบอกหมดทุกอย่าง ข้าพาเขาไปยังที่ซ่อนศพ บอกชื่อคนที่วางแผนร่วมกัน บางคนอยู่ใกล้ข้า บางคนเป็นลูกหลานผู้มีอำนาจ ข้าหวังเพียงว่าความจริงจะช่วยข้าได้ แต่สุดท้ายข้าคือคนฆ่าเด็ก คนที่ทั้งประเทศสาปแช่ง ข้าเงียบ ไม่ได้พูดอะไรเลย จนวันถูกพิพากษา ศาลบอกว่าข้าต้องถูกประหารชีวิต ข้ายอมรับ ข้าไม่หนี แต่ข้าร้องไห้ทุกคืน วันนั้น วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้ สองสอง ข้าถูกพาไปยังลานประหาร พวกเขาผูกข้าไว้กับเสาไม้ พับผ้าแดงปิดหน้า เสียงปืนชุดแรกยิงเข้าแผ่นหลังข้า แต่ข้ายังไม่ตาย หัวใจข้ามันอยู่เบี้ยวขวากว่าคนทั่วไป เสียงข้าออกมาว่า หนูไม่ผิด พูดซ้ำๆจนเสียงปืนชุดที่สองจบเสียงข้า เจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าไม่เคยได้ยินอะไรแปลกๆ แต่บางคนบอกว่าเคยฝันถึงผู้หญิงผมยาวที่ยืนกอดเด็กไว้เงียบๆ ข้าเพียงอยากให้ใครก็ตามที่คิดจะทำร้ายผู้อื่น หยุดและนึกถึงวินาทีที่ข้าทำผิด เพียงวินาทีนั้นข้ากลายเป็นฆาตกรเพียงความกลัว ข้าสูญเสียศักดิ์ศรีความเป็นคน ข้าไม่ใช่นางฟ้า ข้าไม่ใช่นักบุญ ข้าเป็นเพียงคนที่ทำผิดแล้วชดใช้ด้วยชีวิต ข้าหวังว่าเรื่องของข้าจะเป็นบทเรียนแก่ผู้ฟัง หากเสียงนี้ไปถึงใครสักคนที่กำลังหลงทาง จงหยุดเถิด กลับใจ ก่อนที่เจ้าจะเหลือเพียงแค่เสียง เช่นข้า